ขอบคุณห้าร้อยดาวคุณเจมส์ครับแล้วก็ supporter มาเป็นเดือนแรกเลยฮะขอบคุณครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวฮะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจในยามค่ำคืนนี้ครับ โดนมาตีครับอีเพลติครับ double attack แล้วอิงเซลซัดไปก่อนเมลเฟลครับโดนไปเต็มเฟเชอร์ขัดไว้ ทันใส่รอนมาอีกทีเดียวเรียบร้อยผมการมันได้อีพิเลปติกครับสกอร์เป็น สองหนึ่ง คาริตี้ครับ แทงโก้ต่อฮะชาโดว์ดีมอน ชูกุชิป่านี่จับผมลงไว้ครับง้างมาฮุซับ ตีคลิไปผมทางด้านมาทับแมนครับอัดไปเต็มที่ดีเอ็ม ปั๊ปปี้ผมถอยได้บ่ปั๊ปปี้ถอยไม่ได้ฮะสกอร์เป็น สามหนึ่ง ตัวนั้นโปรโพดิจีแล้วก็ทีม Secret ฮะ
Radiant's getting friendly with Dire.
วานนั่นซอเลนลงไปครับ แล้วก็กดมาโกชิผมเชิญก็เต็ม ชินนิชา ไวมอเพนเปิดไปใส่นั่น เอฟ เอ็น ฮะ เอ็กซ์มาสปอตลงไว้ เกรดอัดไปผม เอฟ เอ็น ดับเลยฮะเจอโซนิกเวฟเจอเนอร์ของนิชาเนี่ยครับสกอร์เป็น สามสอง วี พี พี กับทีม Secret เงิน Secret นำอยู่ สอง เค อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ล่างนี้ก็ผมใส่หนักไปลูกนิกป้ายิงตายครับ ไอ้ไม่รอกริมสโตกสตันไปสามวีครับมาทำแมนพลังแห่ง ไอ จี เฟเชอร์ลงไว้เลียวที่ลิฟดูดมาใส่นั่นเดียบครับโรเดสวอปง้างมาจาฮุซอฟ ฮุซอฟเหยียบไว้ครับมาทำแมนโยกหลบแล้วตีคลีไปครับ โยกหลบแบบนิ่มๆนะ เต็มที่ก็เป็นนั่นบอยขัดได้ครับ ตีใส่ไปชูกุชิย้ำต่อฮะดีเอ็มไม่รอดฮะ อาจจะเป็นการวัดเหลี่ยมระหว่างทางด้านบอยจ่ายโคโนไปก่อนนะ ชาโดไซกรีดมาละลายทิ้งเลยครับผมเรียบร้อยครับไอ วางนั่นซอเลนครับโยกลงไปก่อนยับซอ เลี้ยวตีลิฟดูดมาตีครับคลีไปครับโกชิปเปิดกระบอกเคลือบไว้ครับแล้วเอ็กโคสแลมหยุดมาต่อหัวยับซอเร็วกว่าแล้วแบ็คโคดูดมาร่วมคอมโบกรีดอัดด้วยครับผมเรียบร้อยไปฮะ วอมโบคอมโบดับเบิลคิวด้านดีชาครับ ยับซอคนเดิมเปิดให้ฮะสกีว่าเพใส่เซฟ เลี้ยวตีลิฟดูดมาทุบคลีไปจับผมไว้ก่อนนะ เฟเชอร์ลงย้ำต่ออีกทีละลายทิ้งเลยครับ ไล่โค้งกลับมาครับเธอนั้นอาย สับยับฝั่งคลินิคอลสกายว่าเพนกรีดอัดเข้าไปดิสเบิลอีพิเลปติกตายฮะ โกชิปใส่เข้ามาครับถอยไปก่อนครับ เอฟ เอ็น โกชิปเคลือบ ทางด้านปั๊ปปี้ไล่บทย้ำที่ เอฟ เอ็น ครับ เอฟ เอ็น ไม่รอดผมเจอดับเบิลแท็กไปแล้วก็สตันไปสองวิครับทุบคลี โบกครับโบกหัวตรับเข้าไปดับเบิลคิวของดิชาครับใส่คนขึ้นย้ำต่อยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นเข้ามาตรับอีกทีครับปุ่มไว้ยื้อเวลา มาทำแมนรอตรับอีกรอบผมเซฟตายครับ สามต่อสิบสี่ ชูกุชิเข้ามาต่อนั่นดีเอ็มเอิร์ธบิงถอยออกครับโรเดสวอมครับ วาร์ปเลยว่ะดีเอ็ม วาร์ปไม่ได้ผมเดอะสวอมเกาะไปพอดีครับใส่คนเน้นๆสเกลเพนนะผมดูนิชาผมยืนขึงกันไว้ จะสตันยังไงบิงหลบครับผมนิชาขึงทุกเลนเรียบร้อยครับผมมอนสเตอร์คิวนั่นนิชาครับ มาแบบนิ่งๆฆ่าแบบเข้มๆแล้วเข้ามาตรับย้ำต่อทอเลสไว้ครับโกชิปพยายามจะละลายอิลูชันรวบมาตับย้ำต่อโคโนสเฟียร์ไว้ครับใส่ดูครับ รอแบ็คโฮอดทนไว้ครับมาทำว่าแมนอดทนไว้ปิงมารวบสามจังหวะนี้ครับผมใส่เต็มครับเรียบร้อยไปฮะฟิชเชอร์ลงย้ำต่อไม่รอดผมอีพิโลติกเอฟเอ็นแล้วก็เซฟครับตายไปครับส่วนด้านไอก็ไม่รอดเหมือนกันครับเวลเร ดอกใหญ่ผมท็อกเกิลอาร์มเลตปิดเปิดหมัดนะทางด้านดวงของเคออนไนครับทีมไว้ครับ เวอร์เดนโปรโปรดิจี้และ จี จี ครับเกมเร็วสิบเจ็ดนาที Oh my gosh. Super Wombo Combo อะ